ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอน เมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง ถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรัก
ขอโทษนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เป็นวิทยากรมาจากกรุงเทพอะค่ะ
อ้าวเหรอคะทำไมไม่โทรมาก่อนจะได้ไปรับที่ปากซอยอ่ะงั้นเข้าบ้านก่อนพี่เตรียมห้องพักไว้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้จะมีวิทยากรมาจากกรุงเทพมาให้ความรู้
สวัสดีค่ะ ดิฉันพรดวินทรัพย์นันกุลนะคะ เป็นวิทยากรมาจากกรุงเทพค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องนะคะ เรามาทราบถึงปัญหาของการเกิดขยะนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยเชื่อว่าคนทุกคนเนี่ย
เราอยู่ที่นี่มาตั้งนานเลยนะไม่น่าจะมีปัญหานะ
ใช่
ไปพวกเรา เรือ
ค่ะ เอ่อเรามาว่ากันต่อนะคะ เรื่องปัญหาของการเกิดขยะนะคะ ก็คือ ขยะบางประเภทนะคะมีค่านะคะนะคะ เราต้องเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างจริงจังแท้จริงแล้วก็ลงมือแก้ไข นะคะ ให้ถูกต้องคือทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะคะทำ เออป้าคะทำไมมากวาดขยะคนเดียวอะคะ คนอื่นไปไหนหมดอะคะ
อ๋อปกติป้าก็ทำคนเดียวอยู่แล้วคือคือทำเป็นตัวอย่างให้ในชุมชนดูว่าเราทำทุกวันทุกวัน คนอื่นจะได้เอาเป็นเยี่ยงอย่างบ้าง
ขอบคุณค่ะ อ้าว ป้าคะ วันนี้ไปกวาดขยะเหรอคะ
จ้ะไปไปกันหนูจะไปไหนอ่ะ
หนูก็วันนี้ต้องกลับบ้านแล้วอะค่ะ
ขอให้โชคดีนะ
ค่ะ ป้าหนู ขอบคุณนะคะ
ตอนน้องอยู่เราก็ไม่ได้สนใจเนาะที่น้องมาเป็นวิทยากรมาสอนให้เราอะเนาะทีนี้เราก็เรามาช่วยกันทำความสะอาดหมู่บ้านของเราดีกว่าให้หมู่บ้านของเราเจริญนะลุงใหม่นะ
เอาพวกเราช่วยกัน
อ่าพวกเรามาช่วยกัน